10 ทุมเมธชาดก ว่าด้วยคนโง่ พราหมณ์ทัตตกุมารโพธิสัตว์เมื่อจะประกาศเรื่องให้ควักหัวใจคนโง่ทำการบวงสรวงเทวดา จึงกล่าวว่า 50 การบูชายัญข้าพเจ้าได้บนไว้แล้วด้วยคนโง่1,000 คน บัดนี้ คนที่ไม่ประพฤติธรรมมีอยู่เป็นจำนวนมาก เราจักบูชายัญ ทุมเมธชาดกที่10จบ อัฏฐกามวรรคที่5จบ รวมชาดกที่มีในวรรคนี้คือ 1. โลสกะชาดก 2. กัปโปตกะชาดก 3. เวลุกะชาดก 4. มักกะสชาดก 5. โรหินีชาดก 6. อารามทูสกะชาดก 7. วารุณิทูสกะชาดก 8. เวทัพพชาดก 9. นักขตชาดก 10. ทุมเมธชาดก ปัทมปัณณาสจบ